2 โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจช้อปดีมีคืน คนละครึ่ง เริ่มพรุ่งนี้ 23 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไป สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง สำหรับ 2 โครงการสำหรับประชาชนทั่วไป รวมถึงผู้ประกันตน หรือผู้ที่มีรายได้ถึงขั้นเสียภาษี เริ่มแล้วนะครับสำหรับ 2 โครงการช้อปดีมีคืน ลดหย่อนภาษีสูงสุด 30,000 บาท และโครงการคนละครึ่ง รับเงิน 3,000 บาทจากทางรัฐบาล ขอให้ผู้ที่มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์พรุ่งนี้กันเลยนะครับ และหากไม่ใช้สิทธิ์จะถูกตัดสิทธิ์ ทันที รายละเอียดจะเป็นอย่างไรมีคำตอบ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันเลยนะครับ ก่อนรับชมรับฟังสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่าง ช่วยกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการพัฒนาในการจัดทำคลิปใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต่อไป หากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับอีกหลายๆคนหลายๆท่าน อย่างไรนะครับ ช่วยกดแชร์ส่งต่อๆให้กับอีกหลายๆคนหลายๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปกันเลยครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม มาดูโครงการช้อปดีมีคืนกันก่อนนะครับ สำหรับโครงการนี้ไม่มีการลงทะเบียนแต่อย่างใด แต่มีเงื่อนไข เวลาที่ใช้จ่ายต้องขอใบกำกับภาษีหรือ VAT หรือใบเสร็จตามจำนวนที่จ่ายจริงไม่เกิน 30,000 บาท นำไปหักลดหย่อนภาษีสำหรับปี 2563 โดยนำไปยื่นขอลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาระหว่างเดือนมกราคม จนถึงเดือนมีนาคม 2564 สำหรับเกณฑ์ขั้นบันไดภาษีที่จะได้เงินคืน เป็นตารางขั้นบันได ทางช่อง YouTube HR Channel ได้เคยนำเสนอไปแล้ว อย่างไรสามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับ มาทำความเข้าใจกันอีกรอบนะครับ สำหรับสินค้าที่เข้าร่วมโครงการช้อปดีมีคืนได้แก่ หนังสือ สินค้าโอท็อป สินค้าคงทนเช่นโทรศัพท์มือถือทีวีตู้เย็นเป็นต้น และสินค้าบริการที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม สำหรับสินค้าที่ไม่เข้าร่วมโครงการได้แก่ สินค้า เช่น เบียร์ สุรา และไวน์ ยาสูบ ค่าน้ำมัน ก๊าซเชื้อเพลิง ค่ารถยนต์ มอเตอร์ไซค์ และค่าเรือ นิตยสารที่ซื้อผ่านออนไลน์ ค่ามัคคุเทศก์ เป็นต้น สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการสำหรับช้อปดีมีคืนนะครับ มาดูโครงการคนละครึ่งกันบ้างนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งจำกัดค่าใช้จ่ายของแต่ละวันนะครับ สามารถใช้สิทธิ์ซื้อสินค้ากับร้านค้าผู้ประกอบการที่ใช้แอปพลิเคชันถุงเงินเท่านั้น ที่เข้าร่วมโครงการได้ทันที ระหว่างวันที่ 23 ตุลาคมจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นี้ ในช่วงเวลา 6 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่ม โดยสำหรับการใช้จ่ายแต่ละครั้ง รัฐจะจ่ายร่วมกันครึ่งหนึ่งแต่ไม่เกินวันละ 150 บาทต่อวัน และไม่เกิน 3,000 บาทตลอดระยะเวลาโครงการ ไม่ใช้จ่ายเป็นเงินสดกันนะครับ ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตัง ทางร้านค้าก็จะไม่รับเป็นเงินสดนะครับ ต่างกันกับช้อปดีมีคืน ที่รับเป็นเงินสด รับบัตรเครดิต ไม่จำกัดวงเงินการใช้แต่ละวันนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ขอย้ำกันอีกรอบ หากเติมเงินผ่าน จีวอลเล็ต แล้ว ไม่ใช้จ่ายภายใน 14 วัน ระหว่างวันที่ 23 ตุลาคม จนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 นี้ หรือภายในระยะเวลา 14 วัน ระหว่างนี้จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะครับ บางคนบางท่านยังเข้าใจว่าจะต้องใช้จ่ายหลังวันที่ 5 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ตามที่ได้รับ SMS แจ้งหลังจากวันที่ลงทะเบียน ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมาสำเร็จ ขอย้ำกันนะครับ ไม่ใช่นะครับ ซึ่งสำหรับวิธีการใช้จ่าย ท่านสามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังของทางช่อง YouTube HR Channel ได้เลยนะครับ ซึ่งอย่างไรทั้งสองโครงการนี้เริ่มวันเดียวกันนะครับ 23 ตุลาคม 2563 เหมือนกัน เวลาที่เริ่มใช้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มของทุกวันนะครับ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะครับ ขอบคุณมากครับ ทางช่อง YouTube HR Channel หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนหลายๆท่านสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่าง หรือกด Subscribe สีแดงมุมขวาล่างเช่นกัน เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปสาระดีๆ ที่มีประโยชน์ของทางช่อง YouTube HR Channel ก่อนใคร ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ